เป็นแบ็คกราวด์ก็ได้ครับ โดย
Tus no yog lawv tus tub mus xeem qeej nws laib thib ib na.
Was it just one song?
Yeah.
Okay, I'll put it right here.
Okay. I'll just let you handle it when it comes to that. Maybe I should give you my other disc too. All of the other ones are in here. When it's their turn, I'll give it to you and you can work.
เชิญนะครับ เยาวชนนะครับ จับตาดูให้ดีนะครับ ลีลาท่าทางเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ คุณครูไมโครกับคุณครูมอนะครับ ผอ.มอ จะให้ลูกศิษย์มาฝึกก็ได้ครับ ท่านี้นี่คุณครูวิเศษ วงศ์ขัดนะครับ <laughs> จัดให้จากแม่ฮ่องสอนครับ ขอต้อนรับนะครับ อย่าเลียนแบบนะครับ นักเรียนที่จะฝึก ถ้าไม่ได้ฝึกนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ขอเสียงปรบมือครับ โอ้ สุดยอดจริงๆ นะครับ